ป้า stop คลิปป้า stop คลิปก่อน เหนื่อยมาก เดินลงมามดถ่ายข้างทางไปเลย กดคลิปไปยัง เราต้องเดินลงไปอีกนะป้าเดินลงไป <laughs> อ้อมตอนนี้เราจะเดินอ้อมเขาลงไปเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าขาขึ้นเราขึ้นทางนู้นตอนนี้เราก็จะเดินลงไปเลยนะคะ เดินลงมาไม่ใช่ย่อยเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเลือกที่จะเดินทางตรงกันกลับเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากย้อนขึ้นไปข้างบน เพราะว่า ไกลกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็บันทึกการเดินทางลงเขามาเลยนะคะพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเลยนะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ โอ้โห ดูดิ ทีมงานเดินเลี้ยวไปนู่นแล้ว <laughs> จะมดหิ้วของพลุงพลังนะคะ <laughs> บันทึกการเดินทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเลยเอาจ้ามาช่วยหน่อยค่ะ ช่วยรับของหน่อยค่ะ บันทึกการเดินทางเลยนะคะพี่น้องตอนนี้เดินลงกันแล้วนะคะ ไป เดินกันไปได้ ตรงนี้คือเป็นทางที่ขับรถยนต์ขึ้นมาเมื่อกี้นี่เมื่อเช้าเดินขึ้นทางนู้น <laughs> ทีมงานบอกว่าขอเดินหน้าต่อไปเดินหน้าดีกว่านะคะไม่ขอย้อนกลับแล้ว <laughs> เพราะว่าเหนื่อยมากเพราะว่าสถานที่แต่ละที่ที่ถ่ายก็คือในบริเวณเดียวกันแต่ใช้ระยะทางเดินไกลมากเลยนะคะ ดูไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะดูไปด้วยกันเลยนะคะตอนนี้นะคะ สมัยก่อนเป็นเด็กก็ เป็นลูกเสือ เดินป่ากันนะคะ ตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่ก็เดินป่าค่ะ เดินทางไกลเลยนะคะพี่น้อง นู่นทาง นี่นะคะนี่ต้นสักนะคะ นี่ตอนที่เขายัง เด็กๆอยู่นะคะใบเขียวปื้อเลยนะคะนี่คือต้นสักนะคะ นี่เป็นป่าเลยนะคะ กะว่ามีรถใครผ่านมาก็จะโบกสักหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะมีให้โบกไหมนะคะบนเขา <laughs> แต่มันก็คิดเป็นงั้นแหละค่ะ <laughs> ดูนะคะเนี่ยที่ทางที่เดินลงมานะคะ ต้องเดินไปที่รถอะค่ะพี่น้อง เอารถจอดไว้ที่นู่น ทางที่เข้ามาหน้าวัดนู่นน่ะ <laughs> เอ๊ะวันนี้นี่เราเดินนี่มันกี่กิโลเนี่ยถ้ารวมกันแล้วเนี่ย พอจะรู้ไหม ดูไปเลยกันเลยนะคะพี่น้อง เดินป่าด้วยกันเลยค่ะพี่น้องดูธรรมชาติไปด้วยกันเลย ดู ลัดป่าลงมาเลยนะคะพี่น้อง ทางเดินก็ประมาณนี้แหละค่ะ วิมีรูอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยพี่น้อง เนี่ยเหมือนมีเหมือน ดูนะคะเป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะ เหมือนเป็นแบบทางสัตว์เข้าไปอะค่ะ อุ้ยไปดีกว่าน่ากลัวค่ะเลี่ยมเละเลไลเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโพรงเลยค่ะทางเดินเรียบเลยนะคะแต่เป็นตรงนี้เป็นป่านะคะพี่น้อง ไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันเป็นระยะระยะเลยนะคะ มีดอกไม้อยู่ริมทางเลยนะคะ ป่าทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง โอ้ยจะมดเดินลงมา ตรงนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ อ๋อทีมงานบอกว่าอันนี้คือต้นไม้จี้นะคะเป็นไม้ป่า ที่เขา เป็นหน้า เผาข้าวหลาม ที่ผ่านมานี้เป็นที่เข้าฤดูกาล หน้าหนาวแรกๆคือ เผาข้าวหลามข้าวจี้นะคะความหมายค่ะนี่ทีมงานบอกนะคะแจ๋มดก็เลยถ่ายให้ดูโอ้หน้าตาต้นเขาเป็นอย่างนี้นะคะเป็นหนามๆนะคะ ใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะคะที่วัด แต่ว่าตอนนี้ได้ลงจาก ยอดเขาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแรกอันนี้เดินอ้อมเหมือนกันนะคะ เดินอ้อมภูเขาลงมานะคะถ้าขึ้นก็ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเดินอ้อมเป็นเขาวงกตขึ้นไปตอนนี้เราก็เดินวนลงมานะคะ เหมือนวนลงเขาทั้งลูกลงมาเลยนะคะ อันนี้แจ๋มดเจออยู่นะคะนี่ผลไม้ป่านะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่า อะไรนะที่เป็นเด็กๆต้นมะเกลือนะคะ นี่ค่ะ เป็นผลไม้ป่าเป็นต้นมะเกลือ แล้วก็รับประทานได้ อันนี้สำหรับที่ เป็นยาที่เกี่ยวกับถ่ายพยาธิเลยนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะได้เดินมาแบบนี้ได้เจอต้นยาเลยนะคะ ป้าบอกนะคะทีมงานบอก เป็นต้นมะเกลือเขาจะออกขมขมมากๆเลยนะคะเป็นยาถ่ายนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เวลา ใกล้จะค่ำมาทุกทีทุกทีเลยนะคะพี่น้องเจ๊มดก็ยังอยู่ท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพรอยู่นะคะ ในอาณาบริเวณอาณาเขตที่ วัดพระธาตุดอยม่วงคำแต่ได้ลงมาจาก บนดอยแล้วนะคะ 3:40แล้วนะคะที่ลงมา ไปถึงวัดก็น่าจะ4 โมงนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวอะไรอันนี้คือแจ๋มดเจอต้นหมามุ้ยนะคะ ในรอบ10 ปีค่ะไม่เคยเห็นนะคะ นี่ค่ะนี่ฝักมันนะคะอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด คัน สุดๆค่ะ เดินป่าก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เจอดอกไม้สวยๆ เจอต้นยา เจอต้นหมามุ้ย ฝักหมามุ้ยด้วย นี่ก็ดอกไม้ข้างทางนะคะ ทีแรกแจ๋มดเข้าใจว่าเป็น ดอกต้อยติ่งนะคะ พอเข้ามาใกล้ๆไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ Forget me not ป่านะคะ ดอก Forget me not นะคะ แปลออกมาก็คือ อย่าลืมฉันนะคะ Forget me not ค่ะ <laughs> ดอก Forget me not นะคะ Forget me not flower Forget me not flower jungle ดอกไม้ป่านะคะ อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ทีมงานบอกว่าเป็นหญ้างูพันเขียวนะคะ เกี่ยวกับเป็นสรรพคุณในการเอาไป เป็นทางยาเอาไปทุบนวดนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ นู่นนะคะ ป่าที่แจ๋มดบอกว่า ทางบันไดที่จะลงมาจะไม่กล้าลงกลัวหลงนะคะ จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ที่ตรงไปถ่ายตรงที่แม่หมาขนคำนะคะนู่นนะคะ เดินลงมาก็จะเจอทางลงมาตรงนี้ แต่คิดดีแล้วที่ไม่ลงมานะคะ ดูภาพบรรยากาศนะ อันนี้ บันทึกเดินทางป่าไปกับแจ๋มดด้วยกันเลยนะคะ พี่น้องดูสิ โอ้ยเมื่อไหร่นี่จะถึง ต้นดอกรักนะคะ อยู่กลางป่าเลยนะคะ อันนี้คือต้นไมยราบยักษ์นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้อง สรรพคุณทางยาก็มีนะคะ นี่ค่ะ ดงต้นไมยราบนะคะ โอเคพี่น้องใกล้ความจริงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ พี่น้องนู่นแจ๋มดเห็นลิบๆนู่นแล้วนะคะ ทางรถไฟนะคะ แล้วก็ป้ายเหลืองๆนั่นก็คือเป็นทางที่ต้องข้ามแล้วก็เดินเข้าไปในวัดนะคะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะ พี่น้อง อีกนิดเดียว จะถึงแล้วพี่น้อง สู้ๆไปด้วยกันค่ะ แจ๋มดกับทีมงานลอง อยากจะลองเดินดูนะคะ เดินขึ้นกับเดินลง ดีไปคนละแบบเลยค่ะ ก็เท่ากับว่า balance ร่างกายเลยนะคะเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะคะพี่น้องแต่พอตอนลงมาเราได้ relax แล้วก็ พักขาเราไปในตัวมันเป็นการสลับกันเลยนะคะพี่น้อง ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาพอลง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 อย่างเดียวก็เกิด ความ balance กันขึ้นมาสรีระร่างกายก็ รับได้ต้านได้นะคะ ดอกหญ้าริมทางค่ะ ดงหมามุ้ยทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ใบเขาคล้ายๆใบถั่วเลยนะคะ หมามุ้ยก็คล้ายๆถั่วเหมือนกันแหละค่ะแต่กินไม่ได้นะคะ ปากเจอค่ะคันสุดๆ นู่นนะคะพี่น้อง เห็นปลายองค์พระธาตุเจดีย์นะคะ ของวัดดอยม่วงคำตอนนี้แจ๋มดได้เดินลงมา อ้อมได้ถ้าเอาปากกามาวงก็เป็นรูปวงกลมเลยนะคะนู่นเห็นพระธาตุเจดีย์ลิบๆอยู่ข้างบนนู้นนะคะ นั่นค่ะ ตอนนี้แจ๋มดได้เดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ เขาลิบๆข้างบนนู่นเลยนะคะ ไปอีกนิดเดียวค่ะ จะถึงแล้วนะคะพี่น้อง โอ้โหปาดเหงื่อเลยค่ะ เดินนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง ตอนนี้แจ๋มดก็ใกล้จะถึงวัดแล้วพอเห็นป้ายเหลืองๆตรงนั้นนะคะ เดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นปากทางเข้าวัดเลยนะคะเดี๋ยวแจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไปเลย นู่นนะคะพี่น้องเห็นป้ายพระธาตุลิบๆตรงที่ปลายมือแจ๋มดเลยนะคะแจ๋มดก็จะขอ ตอนนี้แจ๋มดก็จะขอจบคลิป ตอนนี้แจ๋มดได้ลงมาจากนู่นนะคะ พระธาตุอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นผา ที่แจ๋มดถ่ายที่แม่หมาขุนคำตรงนี้ แล้วแจ๋มดก็ต้องเดินอ้อมนะคะ ไม่กล้าลงตรงนี้เพราะกลัวหลงนะคะ เนี่ยชะง่อนผาอยู่ตรงนี้นะคะ เดินอ้อมเลยนะคะ ก็มาถึงตรงนี้เดี๋ยวก็จะถึงที่หมายแล้วแจ๋มดก็จะขอจบคลิป ทดสอบในการเดินลงมานะคะ ว่า จะเหนื่อยหรือล้าขนาดไหนแต่เป็นผลดีมากๆเลยค่ะ เดินลงมาจากที่แจ๋มดเดินขึ้นไปเหนื่อยมากเดินลงมาก็เหมือนบอกว่าร่างกายได้ดีรีแลกซ์แล้วก็ สรีระร่างกายได้ balance กันขึ้นมานะคะเกิดว่าดีมากๆเลยนะคะ เบาเนื้อเบาตัวหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะแจ๋มดจะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ